เรามาแนะนำเรื่องของการลงทะเบียนใช้งาน HumanOS นะครับ ว่าจะสามารถที่จะลงทะเบียนการใช้งานได้ยังไงบ้าง เบื้องต้นนะครับไป search ได้เลยนะครับบน Google ได้เลยคำว่า HumanOS search เข้ามาก็จะเจออยู่บนนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปที่ตรงนี้เลยเลย พอเข้ามาด้านในนะครับ จะมีคำว่าลงทะเบียนฟรีอยู่นะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นของเรานะครับ เพื่อให้เข้ากับตัวสถานการณ์ที่จะต้องทำงานที่เป็น work from home นะครับ แล้วก็มี เรื่องของโปรโมชั่นที่จะให้ทุกบริษัทนะครับ สามารถที่จะ ใช้งานได้ฟรีนะครับ ตั้งลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้ใช้งานได้ฟรีเลยนะครับ สาม เดือนนะครับ ครบทุกฟังก์ชันนะครับ อันนี้ก็ เป็นเรื่องของตัวโปรโมชั่นของตัวระบบนะครับ นี้เรามาดูการลงทะเบียนนะครับ ก็กดเข้าไปที่ตัวลงทะเบียนตรงนี้ ได้เลยนะครับ ชื่อ corporate ก็คือชื่อบริษัทของท่านนะครับ ผมใส่ไป เป็น นี้นะครับ ชื่อ name ก็คือ เอช อาร์ นะครับ นามสกุลของ เอช อาร์ เองนะครับ อีเมล อีเมลตรงนี้ก็คืออีเมลสำหรับที่จะ เข้าระบบนะครับ ผมใส่เป็น อย่างนี้ก็ได้นะครับ password ก็เช่นกันสำหรับเข้าระบบนะครับ รหัสตัวแทนไม่ต้องกรอกนะครับ มาที่ตัว Captcha นะครับ ใส่ตามที่เห็นในหน้าจอเลย ครับ ก็กด submit พอลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบจะ เข้าสู่ในส่วนของตัวบริหารจัดการข้อมูลในส่วนที่เป็นหลังบ้านในส่วนของแอดมินนะครับ ตอนนี้เข้ามาก็จะมีพนักงานอยู่หนึ่งท่านก็คือตัวแอดมินเองนะครับ ที่ลงทะเบียนเมื่อสักครู่นะครับ หลังจากที่ลงทะเบียนแล้วนะครับ ลูกค้าจะได้รับอีเมล ในอีเมลนั้นก็จะมีรายละเอียดเรื่องของคู่มือการใช้งานต่างๆ ในส่วนของแอดมินเองของพนักงานเอง แล้วก็คลิปวิดีโอรวมทั้งรายละเอียดของโปรแกรมนะครับ สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ในนั้นนะครับ ส่วนวันนี้เราจะมีการแนะนำการใช้งานอยู่ด้วยกัน สาม หัวข้อนะครับ หัวข้อแรกก็คือเรื่องของข้อมูลพนักงาน ตอนนี้จะเห็นว่ามีแค่หนึ่งคนเราจะเพิ่มยังไงนะครับ หัวข้อที่สองคือเรื่องของการจัดกะนะครับกะการทำงานนะครับ หัวข้อที่สามก็คือสถานที่ เพราะว่าจะต้องใช้สถานที่ในการลงเวลาเข้างานออกงานนะครับ มาดูที่หัวข้อแรกนะครับ ข้อมูลพนักงานนะครับ เบื้องต้นเข้ามาเราจะมีแค่หนึ่งท่านก็เมื่อเมื่อสักครู่ก็เป็น เอช อาร์ เองนะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มข้อมูลพนักงาน จะเพิ่มลักษณะนี้ก็คือเพิ่มแค่หนึ่งคนจากหน้าจอนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ทีละคนนะครับ ก็ใส่ข้อมูลรายละเอียดเข้าไป หรือ ในวันนี้เราจะแนะนำกรณีที่เพิ่มลักษณะที่มีหลายคน ทีละเยอะๆ สามารถกรอกบน Excel Template ก็คือดาวน์โหลด Template ตรงนี้ออกมา พอดาวน์โหลดออกมาแล้วจะได้ Excel หน้าตานี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวอย่างของการกรอกอยู่ว่ากรอกยังไง รหัสชื่ออะไรเป็นยังไงบ้างนะครับ หรือถ้าท่านเก็บข้อมูลไว้อยู่บนในรูปแบบ Excel อยู่แล้วสามารถที่มา Copy นะครับ อย่างที่เราทำให้ดูก็คือ อันนี้ครับเพิ่มก็คือเพิ่มตอนนี้เราจะลองเพิ่มแค่สาม สองท่านดูก็ Copy รหัสพนักงานมา ด้านบนนะครับก็คือสีแดงคอลัมน์ที่เป็นสีแดงต้องกรอกนะครับ ต้องกรอกส่วนอื่นๆไปเพิ่มเติมทีหลังก็ได้นะครับ อันนี้ใส่ไปอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเพศก็ต้องระบุไปนะครับ ระดับผู้ใช้งานนะครับ มีสามระดับนะ เจ้าของบริษัทก็คือ เอ็ม ดี อะไรอย่างนี้ก็ว่าไป พนักงานแอดมินก็คือ เอช อาร์ เอง แล้วก็พนักงาน ตรงนี้ให้ระบุเป็นพนักงานนะครับ รวมทั้งหัวหน้างานเองก็ให้ระบุเป็นพนักงานนะครับ แผนกตำแหน่งสาขาเรายังไม่ต้องใส่ตอนนี้ก็ได้นะครับต้องค่อยมาอัปเดตทีหลังนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนที่สำคัญก็คือตัวอีเมลสำหรับเข้าใช้งาน บางบริษัทบอกแล้วพนักงานบางท่านไม่มีอีเมล ไม่จำเป็นจะต้องไปสร้างอีเมลนะครับ อันนี้เราสามารถที่จะ default หรือว่าจำลองอีเมลขึ้นมาก็ได้ อาจจะอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ชื่อพนักงานตามด้วย at company นะครับ ส่วนรหัสผ่านก็คือรหัสเข้าระบบนะครับ ตัวรหัสกะอ่าตรงนี้จะหามาได้ยังไง ก็คืออยู่ในส่วนของตัวที่จะ พูดในหัวข้อถัดไปก็คือเรื่องของจัดกะนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้ระบบจะตั้งมาให้ก่อนหนึ่งตัวก็คือตัว D เป็น default ซึ่งถ้าในบางบริษัทไม่ได้ใช้แบบเข้างานแปดโมงเลิกห้าโมง เราสามารถที่มา edit หรือเรามีมากกว่านั้นเพิ่มตรงนี้นะครับ อ่าเรามาเพิ่มรหัส A กันนะครับ ใส่ไปชื่อกะอะไร กลุ่มนี้อาจจะเข้างานตอนเก้าโมง เลิกงานตอนหกโมงนะครับ มีเวลาพักตอนเที่ยง เที่ยงสิ้นสุดพักก็คือบ่าย เวลาพักก็คือจะหักออกหนึ่งชั่วโมงก็คือแปดชั่วโมงทำงานระบุได้นะจันทร์ถึงศุกร์หรือจันทร์ถึงเสาร์ก็แล้วแต่แล้วก็บันทึกไป ในเห็นในระบบตัวจัดกะนี่ก็จะมีรหัสกะสองตัวแล้วเห็นไหมฮะมี D กับ A เราก็เอารหัสที่อยู่ใน หน้าจอนี้นะครับมากรอกลงใน Excel ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นเรียบร้อยแล้วเราก็เซฟไฟล์ไว้นะครับ กลับมาที่ ข้อมูลพนักงาน ทีนี้เราก็จะมาเพิ่มข้อมูลพนักงานเข้าไปในระบบนะครับ เราก็ไปที่นำเข้าพนักงานใหม่นะครับ select ก็คือเลือกไฟล์ นะครับที่เราเซฟไว้เมื่อสักครู่นะครับ กดมา ระบบก็จะตรวจสอบให้นะโอเคลองดูว่าเนี่ยครับสถานะคือผ่านและนี่สามารถที่จะนำเข้าข้อมูลได้ ก็คือสิ่งที่เรากรอกไว้เมื่อสักครู่นะครับ รหัสอะไรรหัสผ่านนะครับ เราก็กด นำเข้าเลยนะครับ นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถที่จะนำเข้าข้อมูลพนักงานเข้ามาในระบบแล้วตอนนี้ก็จะเห็นว่า มีเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเป็นพนักงานมีรวมทั้ง เอช อาร์ เองก็เป็นสามท่านและที่ที่มีอยู่ในระบบนะครับ หลังจากนั้นนะครับเรามาดูว่า จะ เริ่มต้นใช้งานนะครับพนักงานก็จะต้องไป โหลดตัวแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อที่จะเริ่มต้นใช้งานตัวตัวระบบนะครับมาดูกันว่าวิธีการใช้งานเป็นอะไรยังไงนะครับ ในส่วนของ ตัวพนักงานเองนะครับ ตัวโมบายที่รองรับนะครับก็ได้ทั้งตัว มือถือที่เป็น Android แล้วก็ iOS นะครับอย่างนี้นะครับ เราก็ไปโหลดเลยนะครับ ที่บน Play Store นะครับก็ search ได้เลยนะครับ search HumanOS นี่แหละนะครับนะครับก็จะเป็นรูป ลักษณะไอคอนเป็นแบบนี้รูปคนตรงนี้นะครับแล้วก็ HumanOS อันนี้ผมติดตั้งไว้แล้วนะครับก็กด อ่าถ้าเปิดมาปุ๊บยังไม่ได้ล็อกอินเข้าสู่ระบบจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถามว่าพนักงานจะเอาอีเมลกับรหัสผ่านจากที่ไหนมาใส่ก็คือ นี่แหละครับที่เรากรอกไว้เมื่อสักครู่นี่นะฮะตรงนี้เห็นไหมฮะ ตรงนี้นะครับอีเมลตรงนี้นะครับ เราก็แจ้งอีเมลตรงนี้นะครับแล้วก็รหัสผ่านให้พนักงานไปนะครับเดี๋ยวดูอีกที นะครับ สมมุติเราจะเข้าเป็น คนนี้นะครับ test นะครับ ศูนย์ศูนย์สอง at อ่ากดเข้าสู่ระบบนะครับ อ่า สำคัญตรงนี้คือต้องเปิดตัว จี พี เอส ด้วยนะครับตรงนี้นะครับตัว จี พี เอส ตรงนี้ต้องเปิดไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้พอพนักงานลง เข้ามาในระบบแล้วเนี่ยจะเห็นว่ายังไม่สามารถที่จะลงเวลาได้ เห็นไหมฮะจะไม่มีสถานที่เลย อันนี้คือปัญหาว่าเอ้ยพอโหลดแอปแล้วจะลงเวลาทำยังไง เราก็ต้องกลับมาในส่วนของแอดมินนะครับ มาดูในหัวข้อถัดไป แอดมินเราก็จะต้องเพิ่มเพิ่มสถานที่นะครับไปที่ตรงเมนูข้อมูลพื้นฐานนะครับท่าน อีกครั้งหนึ่งนะครับข้อมูลพื้นฐานแล้วก็สถานที่ นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ายังไม่มีสถานที่ในระบบเลยมันก็เลยทำให้ พนักงานเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะลงเวลาเข้างานได้ถูกไหมฮะ นะครับ เบื้องต้นเราก็มาเพิ่มสถานที่ก่อน กดไปที่เพิ่มนะครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะจุดที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับเนี่ยครับตรงนี้คือจุดที่ระระบบอยู่ตอนนี้ที่แอดมินหรือว่า เอช อาร์ อยู่นะครับเราก็ใส่ไปเลยนะครับอาจเป็นชื่อสำนักงานเราก็ได้นะครับเป็น H Office นะครับ ประเทศสถานที่ก็คือสำนักงาน ถ้าบางบริษัทมีไซต์ลูกค้ามีอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็สถานะการใช้งานคือสถานที่นี้ใช้งานอยู่หรือเปล่านะครับ แก้ไขได้จาก mobile อันนี้ต้องปิดนะครับ ไม่ให้แก้ไขสถานที่นี้ ลงเวลาด้วยพิกัดก็คือ จี พี เอส ถูกต้องแล้วนะครับ ส่วนนี้ แต่ถ้าเป็นด้านล่างที่บอกว่าลงเวลาด้วย beacon เนี่ย ก็คือต้องการที่จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ และรัศมีของการลงเวลาจะแคบลงนะครับ อันนี้สั่งซื้อจากบริษัทเราได้ อันนี้ไม่ไม่ได้ใช้ ตอนนี้ก็บันทึกไป เราได้สถานที่มาแล้วนะครับ พอมาเป็นที่พนักงานเองนะครับ ตอนนี้หลังจากที่มีสถานที่แล้วนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ เกิดอะไรขึ้น ก็จะขึ้นคำว่า Head Office นะครับ ตอนนี้เขาก็สามารถที่จะกดเข้างานได้แล้ว ต้องบอกว่าตัวมือถือของพนักงานเองก็ต้องอยู่ในจุดที่ เอช อาร์ สร้างจุดไว้ให้ลงเวลา จะเป็น Head Office Shop สำนักงาน ร้านต่างๆ ก็ต้องไปอยู่ในจุดนั้นด้วยนะครับ ถึงจะกดเข้างานได้ ปุ่มสีแดงๆที่ท่านเห็นเนี่ย ถึงจะเป็นปุ่มสีแดง ถึงจะกดเข้างานได้ อ่ามาดูว่าลงเวลาเข้างานยังไง ก็กดที่ตัวเข้างานไปได้เลยนะครับ เนี่ยด้านล่างก็คือเวลาที่ลงเข้ามานะครับ อันนี้จะเป็นเวลาที่เป็น real time หลังจากพนักงานลงเวลาเข้ามาแล้วนะครับ เอช อาร์ ก็สามารถที่จะดูข้อมูลเป็นลักษณะที่เป็น real time ได้เลย เห็นไหมฮะว่าพนักงานบริษัทนี้มี สาม ท่านนะครับ แต่วงเวลาเขาแล้ว หนึ่ง ท่านนะครับ อันนี้เราก็เป็นข้อมูลที่เป็น real time นะครับ เข้ามาตรงนี้ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ก็พนักงานก็จะลงเวลาเข้างานออกงานตามปกติไป ส่วนหลังบ้านที่เป็น เอช อาร์ เนี่ยก็ยังสามารถเรียกดู report ที่เป็น real time ต่างๆได้ เช่น report ที่เป็นรายละเอียดการเข้าทำงาน อันนี้ก็จะบอกเรื่องของลงเวลานะฮะ กะการทำงานของคนนี้คือเข้ากี่โมงออกกี่โมง อันนี้ก็จะบอกรายละเอียดนะครับ รวมทั้งสามารถที่ Export ออกเป็น Excel Summary ต่างๆได้นะครับ อันนี้คือคร่าวๆของตัวการใช้งาน HumanOS ในส่วนของการเพิ่มข้อมูลพนักงานนะครับ การจัดกะทำยังไงนะครับ การเพิ่มสถานที่ทำยังไง การดู report ทำยังไงนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะศึกษาข้อมูลฟังก์ชันหรือเมนูต่างๆ ประมาณนี้ก่อน จริงๆแล้วเราจะเห็นว่าด้านซ้ายเนี่ยมีเมนูอะไรเพิ่มเติมอีกเยอะพอสมควร แม้กระทั่งเรื่องของการคำนวณเงินเดือนก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งลูกค้าสามารถที่ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเมนูตรงนี้นะครับ ที่เป็นคู่มือนะครับ ก็จะเป็นคู่มือที่พร้อมด้วยบางหัวข้อก็พร้อมด้วยวิดีโอแล้วก็ พี ดี เอฟ รายละเอียดต่างๆ ซึ่งก็สามารถที่จะศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้นะครับก็ขอ สรุปแล้วก็จบการแนะนำเรื่องของการใช้งาน HumanOS เพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งถ้าลูกค้ามีคำถามที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติมก็ได้ที่เบอร์ติดต่อนะครับ ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าที่ตัว ไลน์ แอด นะครับ at humanos dot bit ก็ได้นะครับ ก็จะมีทีมงานที่คอย support ท่านอยู่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาพบกับคลิปถัดๆไปของ HumanOS กัน